ครับสวัสดีครับวันนี้เพจเปตองสายชลนะครับเรามาทำการแสดงอยู่ที่สนามเปตองนครรังสิต อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ก็เรียกว่ามีการแข่งขันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ช่วงเช้าอากาศร้อนค่อนข้างจะร้อนมาก ฮะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ท่านได้ชมนะฮะเพราะว่ามันร้อนสุดๆครับ ก็เลยช่วงนี้มีโพเพมีเงาร่ม ให้ได้ชมแบบสบายๆนะครับ อันนี้เราให้ท่านชมอยู่ในประเภทของ ดี สอง นะฮะ ดี หนึ่ง ยังมีการแข่งขันกันอยู่นะครับวันนี้มีการแข่งขันทั้งหมดสามประเภท ก็มีประเภทอาวุโสอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับแล้วก็ประเภทคู่หญิงนะครับแล้วก็มีสำหรับ คู่ทั่วไปนะฮะ วันนี้ที่ผมมาไกลก็ เพื่อจะให้ดู นี่ครับลูกนี้พี่เอก บี เอ็ม นะฮะ ก็ต้องชมแบบเสื้อ ใส่ของเพจเปตองนะครับ
ตัดบนมาตาม เข้าแล้ว
สนามเป็นสนามเกต อ่าถ้าถ้าพื้นฝั่งนู้นฮะ
เล็กเข้าดีไหม เล็กเข้า กูว่าวีเข้าสีตลอดอ่ะ
ถ้าพื้นฝั่งนู้นจะเป็นเกล็ดหนาเรียกว่าซุยๆนะฮะ
เกมมั่ว
ทางนี้ฝั่งนี้จะเป็นเกล็ดไม่หนามากนะครับแต่ก็ยังพอมีเกล็ดโอ้โห ลูกนี้ตีตั้งมาเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศโดยรอบนี่นะครับน้องเกตก็ยังอยู่นี่ฮะ อันนี้ให้ชมแบบในบรรยากาศเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวคู่เจาะลึกๆก็ค่อยจะว่ากันอีกทีไปชมกันอีกทีนะครับ นี่ฮะลูกนี้ พี เอก บี เอ็ม นะครับ ก็ ที่ไลฟ์ตรงนี้ก็ด้วย พอดีพี่เอก มาดู ลูกนี้อือหือพี่เอก ก็เรียกว่าเป็นครบเครื่องนะฮะทั้งเข้าทั้งตี ดูลูกนี้ ตกหน้าสาดเข้ามาได้นะครับ ตีลูกที่สอง
ไม่เอาสาย
เอ้า ลูกนี้บอกคาแลกเลยนะฮะ ของ น่าจะเป็นทีมบังแนนหรือเปล่านะครับ เห็นใส่เสื้ออยู่นะครับ ลูกนี้ อื้อหือ หยอดตกหน้านะครับ ตีลูกที่สอง เอ้า ก็ยังเปลี่ยนเกมได้ครับลูกนี้ อ่า สกอร์มา เก้าแปด แล้วนะครับ แสดงว่ามีโอกาสเกมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คู่นี้เป็น การแข่งขันคู่แรกนะครับ ในประเภท ดี สอง นะฮะ นี่ โอ้โห ลูกนี้เปิด หลุดไปหลังนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับในทีนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเรียกว่าสนับสนุนนะครับ ในเสื้อเพจเปตองสายชลของเรานะครับ อ๋อ มือหนึ่งทีมงานบางเนี่ย <laughs> เอางั้นเลยนะพี่แบงค์ ถ่ายดีหนึ่ง แล้วน้องไอซ์ ไม่มาเล่นหรอครับ ลูก โอ้โห เรียกว่า เหมือนเปิดลูกโค้งเลยนะลูกนี้ สนามตรงนี้มีเงาทางด้านตึกนะครับ บังก็เลยมี ได้ร่มนะครับ อ๋อ อ๋อ ก็ยังไงรักษาตัวขอให้หายไวๆนะครับ สำหรับน้องไอซ์เยาวชนดาวรุ่งนะครับ โอ้โห พี่เอกลูกนี้ เรียกว่าตีเทิร์นกระหม่อมเลยฮะ โอ้โหลูกนี้ นี่ อ้าว นี่ พี่ขานนะ พี่ขาน
โอเคครับพี่ พี่ขานจองแล้ว เป้าสิเป้า มี เป้า ออกไม่ได้
เอาหูสุดๆนะฮะลูกนี้ โอ้โหสละเรือนะครับพี่เอกลูก นี่ครับเอก บี เอ็ม นะครับตัวจริงเสียงจริงนะฮะ โอ้โห เรียกว่าห้าคะแนนนะครับ ลูกนี้ ตีเป้า โยนมาในระยะประมาณ น่าจะร่วมสิบเมตรเลยนะครับลูกนี้
ลูกห่างกว่านี่ลูกห่างประมาณนี้ถ้าเป็นเกมลูกอยู่หลังเลยไม่อยู่หน้า
อ่าก็จริงๆเล่นได้นะครับแต่ก็เป็นการตกลงนะครับเพราะว่าเนื่องจากสนามนี้ก็บีบมา ฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะเรียกว่า เขาเรียกว่าสปิริตของนักกีฬานะครับ อย่างนี้ถือว่าเล่นแล้วสบายใจเล่นแล้วมีความสนุกสนานนะฮะเกิดความสุขในการเล่นนะครับ ลูกนี้ เปิดห่างจากเป้าประมาณ หนึ่งคืบนะครับ ในระยะร่วมสิบเมตร ใช้ใช้ชื่อทีมอะไร
อ่า พี่ชู
ฮะผู้พันชูเหรออ๋อ นี้
เข้าคอ
นี่นะครับพี่จากผู้พันทีมผู้พันชูนะส่งมา พี่ใช้ทีมอะไรนะ บังแนนเลยนะ นี่ครับทีมผู้พันชูนะฮะก็เรียกว่าใส่เสื้อเพจของเปตองสายชลนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ พบกับทีมบังแนนสกอร์ตอนนี้เก้าแปดนะฮะนี่พี่เอก บี เอ็ม ลูกนี้เปิดเจาะเขาเลยฮะ โอ้โหเรียกว่าตีไกลดีนะฮะในระยะประมาณร่วมสิบเมตรนะครับ ทีมบังแนนนะครับ ลูกนี้จะเข้าไปเพื่อเปลี่ยนเกม ลูกนี้ น่าจะ ขาดไปนิดนึงนะฮะ มีจากแปดกริ้ว ไปไหมครับ
รอดกลางมาครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
โทรศัพท์มาดิมาถ่ายชมนี่
ลูกนี้ เอาตีแคลกเข้าฮะไม่ได้ตีออกแล้วฮะลูกนี้เป็นตีเข้าไปแล้วฮะ
เรียบร้อย โอ้โห ต้องถ่ายคลิปไว้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ลูกนี้ตกลงทีมบังแนนส่งมือตีไปซ้ำนะฮะ หวีจักไอ้หืมเต็มเหล็กครับ ก็ได้นะครับหนึ่งคะแนนเอานะฮะทางทีมผู้พันชูนะครับส่งพี่เอก BM เข้าไปสวนเลยฮะลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองคะแนน
ไอ้
หวีดโอ้โห ม้วนต้วนนะ โอ้โห พี่เอก ตีลูกนี้ ม้วนเลยนะฮะสองคะแนน โอ้โหลูกนี้ทีมของบังแนนยังเข้าเปลี่ยนเกมได้ครับ มาดูลูกตี พี เอ็ก บี เอ็ม จากทีมผู้พันชูมีไอซ์ไหมคะ ไอซ์ดาวรุ่งหรือเปล่าครับ ถ้าไอซ์ดาวรุ่งเก็บตัวอยู่นะครับ ดูลูกนี้พี่เอก บี เอ็ม ตีโดนรับสองตีติดรับสาม หวีดโอ้โห โอ้ย มีทีมจากแปดริ้วไปแข่งบ้างไหม โอ้ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าเนื่องจากก็มีค่อนข้างจะเยอะนะฮะมีหลายประเภทมีตัวนี้มีสามประเภทนะครับ ค่อนข้างจะเยอะครับ โอ้โห เอ้า โอ้โหทีมบังแนนก็ยังเหนียวอยู่นะครับ ผู้กองอะไรนะ
ฮะ
ผู้กองอะไร
ผู้พันมาอยู่เอ้ย
ผู้เนี่ย
ผู้พันชู
ไม่ไม่เนี่ยพี่เนี่ย
อ๋อ ผู้กองอะไร
เอ้า ผู้กองโบเหรอ ฮะ โบ
ผู้เอ่อผู้กองโบ
อ่าผู้กองโบ แหมเอ่ยชื่อปุ๊บเกมเลยฮะนี่เกมดังเลยฮะ โอ้นี่ครับกองตีลูกนี้เรียกว่าโชว์เกมดังฮะ โอ้โห โอ้โหก็เรียกว่าวัดลูกเกมนะครับ มาดูฮะโอ้โห เรียกว่าสุดยอดนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกองโบนะฮะที่ สนับสนุนในเรื่องของเสื้อเพจเปตองสายชลนะครับ นี่ครับสวยๆตรงนี้นะฮะ เห็นไหมใส่ปุ๊บตีฉมังเลย <laughs> มาดูนะฮะลูกนี้จะเป็นวัดลูกเกมนะครับยังไงก็เดี๋ยวขอพักเบรกไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ชม คู่อื่นๆก็มันมีหลายคู่นะครับค่อนข้างจะเยอะนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเนื่องจากมีสามประเภทนะฮะ อ่าโอเคนะครับจบไปแล้วนะครับก็ต้องตรงนี้เบรกไว้ตรงนี้สวัสดีครับ